โอ้ไอ้แก่ไอ้แก่ โอ้ยเหลือสองตัวก็ยังดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ตัวนึง ตัวนึง นี่ ได้แหมแล้วเจ้า เจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้หญิงหนึ่งปลามา แม่น้ำมะเหมือนเดิมนะเจ้าเนาะ หมายใหม่เจ้า หมายใหม่วันนี้แต่หมายเก่าในอดีตเจ้านี่ <laughs> แต่พื้นที่รู้สึกว่าเปิ้นจะปรับปรุงเยอะเนาะโอ้โหผาป่าออกกันเนาะ หญิงหนึ่งเข้ามาตรง ใกล้ๆฝ่ายตั้งบน แต่หญิงหนึ่งเคยมายกมาก่อนนะเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเปิ้นจะ ปรับปรุงแล้วก็น้ำขึ้นเยอะขึ้นเจ้าหญิงหนึ่งบ่สามารถจะไปยืนตรงตีอัน ตั้งกลางทันใดเนาะ น้ำลึกเจ้านี่ ข้ามมาได้เจ้า วันนี้หญิงหนึ่งเอาจำ9 ศอกมาเจ้านี่ ขา9 ศอกเจ้าแต่จำนี่8 ศอก นี่ ตอนนี้วางจำเรียบร้อยละอิดขนาดนักเลยเดี๋ยวมารุ่นป่าตัดไหมนี่ดูเจ้าวางเมื่อกี้ได้อันป่าซิวตัวละป่าซิวเข้าตัวยังใหญ่เลย เดี๋ยวมาลองรุ่นดูนะเจ้าเนาะว่าจะม่วนจะมานก็ มารุ่นด้วยกันด้วยกันเจ้าโอ้ยอิ่มน้อยอยากจะพอทำเลตีหนึ่งกลางจำตะกี้9 ศอก ดู กรีดใบกรีดบอดกล้องเก้าหนามมีดก็ลืมเอามาเจ้านี่ <laughs> นี่เนาะกว่าจะบุญโคไปทันได้ ไปรุ่นด้วยกันเลยเจ้าอาจจะย้อนแสงหน่อยนะเจ้าเนอะ โอ้ยกำหนามขึ้นมาตัว ใจ2 เซนเจ้า จำ2 เซนเว้ยเว้ย ปลาซิวหลอดไปยัง ไม่เจ้า2 เซน จำ2ชั้นเจ้าตั้งบน2 เซนตั้งลุ่มเซน5เนาะ ก็เอาปลาซิวปลาน้อยเจ้า มารุ่นด้วยกันเจ้า จะได้ลืมจ้องจะนี่ห้อนขนาดเลย เจ้าขาจำ9 ศอกเนาะแต่จำนี่8 ศอกเจ้า ก้นเลยบ่ค่อยตื้นตัวเลย โดดเธอหันปองกา ปลาซิวก็ยังดี มันตัวที่สอง เข้ากับหมูจะม่วนอยู่นะปลาขาวปลาน้อยมันนี่ แล้วอีกหนึ่งไปเสาะอาหารตีหนึ่ง เอามาไว้อ่อยหล่อดีกว่า เอาใส่ก้นนั่นเนาะมัดอาหารเรียบร้อยแล้วเจ้า เมื่อกี้ปลาใหญ่ออกเลยเตะกำบี้เล่นน้ำนั่นเนาะ ปลาใหญ่จะแต่เลย โอ้อาหารดีหนึ่งก็แชะขนาดเจ้านี่ เอาละไว้หลายวันเป็นว่ามันไหนอยู่นะ อาหารปลาดุกเจ้า มัดบ่ได้มัดเป็นก้อนบ่ได้ซ้ำบ่ได้เอาแกบมาผสมเนาะ ก็เลยมัดตัวถุงยางเนาะเจาะเอา ลองดู หลอกปลาซิวปลาน้อยเจ้า หนึ่งตัวปลาอะไรเอ่ย ปลาแก้ว <laughs> ใจเย็นเจ้า สุ่มเอาเนาะ โอ้ปลาแก้ว ปูปลาแก้วดู เอาบ่ ไปตัก ทำปากกรอบ โอ้ปึงถึงว่าหาจำ หลอกออกเดี๋ยวกันเด้อ โอ้ยปลากระจกทั้งนั้น แม่หนึ่งมือเอาเจ้านี่ ก็ยังจะเอา อีกาปลาซิวอีกา ปลาซิวนี่แหละที่ต้องการตัวใหญ่ขนาดเจ้าปลาซิวเข้า โอ้โหโหวางโดนต่อเดี๋ยวเด้อ บซักหนักเจ้าไหมนี่ ตัวแรกใหญ่หรือตัวนี้กันดู ดูปลาซิวเจ้า ปลาซิวปลาซิว ปลาซิวเข้าตั้งหลุม3-4ตัวเดี๋ยวเด้อ5ตัว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะหลุด ไว้ตก ไว้ตก มี3ตัว พื้นที่จำกัดจะอุปสรรคเยอะหน่อย <laughs> นี่ นั่นนั่น คล่อมเนาะ นี่เลยเลย ตัวท่านน้อยโดดเหอะไปไหน โดดจอมเมื่อกี้มันจะปลาแก้วนะ <laughs> อะไรกันเนี่ย โดดจัดเนาะ ใครให้มันเข้าเป็นหมูเนาะยืนในน้ำนะเจ้านี่ น้ำประมาณหัวเข่า น้ำมันเลยขึ้นมาเนาะมันล้นตะลิงขึ้นมาเจ้า ปลาสร้อยปลาเสยไหนหมดฮะ สาวสองเส้นมาตัว เจ้าสองเส้นล้วนก็ยังเสียดายปลาซิวอยู่เจ้า เลยเอามาสองจันนี่เนาะ ลองหมาน หลังจากเอาไปลงหนองข้างก่อนขาบะจับ ขาบะใจกูปะเนาะมันใหญ่เลยโอ้จนจำ ขามันอัน ใหญ่เลยจำอย่างนึงก็เลย ต้องเปลี่ยน โอ้ยอย่างจนจำหัว มันจะไปไงหรือเปล่า เลยเอาขาเก้าศอกมาลองใส่พอเนาะจะตัดก็เสียดายเจ้า พอใส่ได้อยู่เนาะ จับพอดี เพียงแต่ก้นมันจะ บ่ลึกต่อใดอีกบ่ได้เจ้า นี่กระฝูงปลาแก้ว เอาไปตากเนาะ ปลากรอบทำปลากรอบ โอ้ยหนึ่งตัวปลาสร้อย บุญปุ่น มาเถอะ มาเถอะมัน ปลาสร้อยตัวแรก ก็เป็นหมูจะม่วนนะ มันๆเจ้า ปลาตัวนั้นเนาะ เมื่อกี้ออกใหญ่ขนาดเลยอะ ปลาข้าวมันกับปลาในเนาะ เข้าไปสักตัวแล้วขอช็อตเด็ดๆสักตัวแล้ว ปลาสร้อยเข้าเป็นหมูกับตึ้งงวนนั่นนะ โอ้ไอ้ยังอยู่ในจำออกไปหรือยัง หุยอยู่ในจำเอ้ยบัดได้หรอ ว้าย หุยมันป่าแท้ๆอะ บัดได้วะนะ ก็มันจะโดดออกตั้งได้หรือวะ โอ้ยค่ะ โอ้ยนึกว่านัก3 ตัว 4 ตัว โอ้ยหาเอ้ย ตอด2 เซนเนาะ มันเด้งไปหน่อยเจ้านี่ กว้างไปหน่อย มัดตึงถุงยางต้องบีบให้หน่อย มันสดออกมาแต่งหู <laughs> ให้กลิ่นมันออกมา ปลาใหญ่ก็ออกด้วยเจ้านี่ มันสุ่มมันอาจจะได้นะฮั่น ออกโคข้างๆนึงเนี่ยแต่ปลาลิมเจ้านี่ ทำปลาลิมก็งูอ๋อ <laughs> ปุ่งเขานี่สักกำ ปลานิ่มน้อยเขามาเอา ปลามันได้กินปลาน้อยในโคนี่เจ้าโดด ตัวอีนี่เจ้าโดดจะขั้นโดดเข้ากลางเลยอ่ะ <laughs> โดดเข้าจำอีกเหรอ มันเป็นตัวเป็นตีนเลยเจ้า นี่ยังป่าโลมาโล ขลุ่ม มันต้องขลุ่มแต่ของให้เป็นปลาซิวสักฝูงอีกเป็นหมอนแล้วนะ เป็นปลาแก้วเนี่ย เก็บไว้นะ ตากแดดไม่ให้เสียเวลาเนาะ ไหนๆก็มาแล้ว นี่เป็นปลากรอบเจ้า ทำเป็นออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยเนาะ อีกอ่ะ เป็นตัวก็ยังดีปลาสไตล์เจ้า ปลาแก้ว กันเก้ามันสั้นไปหน่อยเป็นกันเก้าไปของ8 ศอกนะเจ้าเนาะ เบี่ยงลำบากหน่อย กันเก้า9 ศอกก็ใส่รถเครื่องไม้ยาวลงไปขนาดเจ้า ทางไม่ยากขนาด เดี๋ยวเอา8 ศอกนี่น้องมาลง โอ้ย เออ เหลือตัวเดียว โอ้ยขำไม่เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวดินไปอยู่ในโคเนี่ยหันเจ้าหนีตั้งนานอ่ะ ตอดคอเคบคอเคบอ่ะ โคนี่ก็ถ้าจะมีอยู่อะแต่ว่า นี่มาตะตีนึงเนาะ มันเดือดน้ำนี่มันเริ่มมี โคข้างๆนี่ก็มีเจ้านี่ หันรัศมีหน้ามันดิ้นอยู่ ช่วงนี้ปลาเขียมเนาะเจ้าเนาะน้ำมันหลายวันแล้วเจ้า น้ำมันเยอะแล้วก็เลยค่อนข้างใสเนาะ ป่ามันดูต่างไปเจ้านี่ซุนในโคในหญ้ามัน เอามาอาศัยดักสุ่มเอาเจ้า ถ้ามาบ่มายกก็บ่มีคลิปให้ดูนะเจ้าเนาะ ช่วงนี้ต้องมาดักป่าธรรมชาตินะเจ้า ลงหนองถ้ายกบ่มีป่ายกเสี่ยวยกเสี่ยวก็บ่ม่วนเจ้านี่ ไปเฝ้ามันก็ ไปนอนบางทีไปนอนเป็นคืนเนาะเฝ้าก็มันจะเปิดกับเจ้า มันเปิดเจ้าเฝ้าแล้วถ้ามันมีป่ามันก็นี่ มันบ่ม่วนเนาะ มีชอบยกป่าธรรมชาตินี่ เด้อเอ้ยวิทย์ไปหน่อยเดียว ออกเป็นข้าวไปหน่อยเดียวปลาสร้อย ได้ มันจำใหญ่แล้วก็ฝืดเนาะ ก้นก็บ่ค่อยมีเจ้ามันเลยป่าเลยโดด นี่ไปตัดขาออกให้หน่อยกันเจ้านี่ โอ้อีกาอีกา โอ้ยเหลือสองตัวก็ยังดี อีกา มัน มีพดมาหน้าหน่อยเจ้านี่ อีกาสามตัวได้สองก็ยังดีเจ้า ปลาสร้อยกลม นี่ มัน รอรุ่นฝูงปลาสร้อยเจ้าม่วนดี ถ้ามันจับมาเป็นฝูงเนี่ยม่วนดีขนาด สักตัวไหม ตัว ปลาแก้ว โอ้ยป่ากำลังมามาถึงสักกำอีกอะ หนึ่งตัว ป่ากำลังมาตั้งหน้า โอ้ ตัวนั้นมันโดดแล้วเนาะ สีออกแล้วเจ้า มีอยู่ อีกาปลาเนื้อนวลเข้านิ่มๆ ปักอันนี้ตื้นไปหน่อย เหลืออันเดียวเนี่ยลืมเอาสีฟ้านั่นมาเนาะ นั่นก็ใหญ่ล่ำมาเจ้า ปลาเนื้อนวล ปลานี่มันจะบ่ค่อยโดดเนาะมันเข้ากันเป็นฝูงเจ้านี่ มีฝูงไม่ไหนมั้ง สองปลายังใหญ่เลยเจ้า ไล่กินปลาตะโทนะข้างอย่างนึงเนี่ยหน้าเนี่ย น่าจะเป็นปลาข้าว จริงๆเอาไปปลาสร้อยนะคะแนนปลาสร้อยเข้าตัวน่ะหนึ่งตัว หนึ่งตัว มาเถอะ โอ้จะบัลลง ปลาสร้อยกับม้วน นี่ปลาตัวใหญ่ไปใหญ่พอแล้วดีใจขึ้น นั่นนั่น อีกา สองตัวก็ยังดีเนี่ยเจ้าป่าเนื้อนวลบอกค่อยโดด ม่วนอยู่เจ้า <laughs> กา ไซส์โอเค หลายตัวก็เอาอยู่เนาะ หนาม มาแล้วเจ้านี่ รอรุ่นมันดักเงียบๆนี่เจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ตัวใหญ่ได้แล้ว <laughs> ตัวใหญ่ไปนะปลากลมเจ้า ไปยังไง ปลานวลจันทร์ก็ ว้าย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ถ้านวลจันทร์ก็ โอ้ปลานวลจันทร์ มันก็ยีซกเนาะนี่ โอ้ยตัวใหญ่มากมัน ดูมันเจ้า มาแล้ว สองตัวสองตัว ซิวปลาสร้อย เก็บเล็กผสมน้อย สไตล์เยอะ ปลาสไตล์ได้มีก็ กินอร่อย คนนิยมกว่าปลาสร้อยเนาะ ปลาตัวนั้นมันตั้งใหญ่แท้ๆนะ มันมานี่นะเจ้า อยู่กับตะโถนะเนาะ มาเท่ที่ไหน ตะท่านเลิกขนาดเจ้า ขนาดตอนน้ำแห้งนี่คนตอดแหยังถึงกับต้องดำงมเอา ห้องวังอีแค่นี้เนาะ น้ำลึกมากๆ ป่าในเคยโดดออกจากนี้นึงแต่ท่านเนาะตอนน้ำแห้งเจ้า ลุ่ม ดึงดังดึงดังพอแล้วอะไรเลยเอ๊ะอีกะ เอ๊ะอีกะ โอ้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 หลอดหมดต่อปลาซิวปลาซิว เหลือ3 ตัว 4 ตัว เหลือ5 ตัวซึ่งปลาขาว ปลาสไต เออ4 ตัว โอ้ เจ้า ม่วนอยู่ ก่อยยองไปเจ้า ได้อยู่ได้อยู่ ปลาเนื้อนวล ตัวใหญ่อยู่ นี่ โอ้ ตัวสองตัว ซิวก่อน มาหันปัดจอนเลยเนาะเจ้าเนาะ หรือว่ากำมันจะ ตาใหญ่ลงไป สองตัว ได้อยู่เฮ้ย ที่บอกได้ปัสไตเจ้า เขาอยู่ ปัดซิปัดซิ ปัดท่อฝาออกสะดุ้งอีกหนึ่งยกโอ้ยตัวใหญ่นี่ว้ายปลานิล ปลานิลเจ้าแล้วปลายังไม่ออกโคน่ะควับเอาอ่ะ มัน หนึ่งยกจำปลามันสะดุ้งในโคปะเนาะ ได้แล้วปลานิลมันเจ้า เจ้าพอว่าตั้งใจทายมันได้ ปลานิลนั่นแล้ว ตอนมันหล่นเข้าจัดมวนน่ะโอ้ยเสียดายช็อตเด็ด แต่มันเมินเนี่ยจะเข้าเจ้านี่มันเมินเนาะ มันก็เข้าอยู่เข้ากำตัวสองตัวอย่าเจ้า หนึ่งตัวเต่าตะกี้นะก็หา อ้วนละหน่อย <laughs> พี่หนึ่งเปาอันนี้มาคุมกล้องแล้วมันห่อนเจ้า ที่เลิกไทยทำนี่คือกล้องก็ห่อนตัว นี่เนาะ มัน <laughs> ได้แหมแล้วเจ้า ปลานิล ใส่เต่ากันเลย โดดเก่งกันเลยตัวนี้โดดจากปุ่นมาเพ่กันอะ เวลาตั้งใจทายมันก็บอกเข้าไว้เนาะ นี่ปลานิลธรรมชาติใส่งามขนาดเจ้านี่ มันนี่มีไข่บ่เจ้านี่ นั่นอย่างนึงได้ไปเนาะ มันพูไข่ออกมาเจ้า ดู มัน กินลำด้วยเนาะปลาธรรมชาติ สามตัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวถ้าได้ช็อตเด็ดๆ จะถ่ายหื้อดูเรื่อยๆ เนาะเจ้าเนาะ ตั้งใจ๋ถ่ายตี้ไหนก็บ่ได้ ได้ปลาซิวครึ่งตั๋วหื้อแต๊ มีปลาทองกวาวเจ้านี่ ตี้ข้าวไหนบ่ฮู้หมดนะ มีดอกกาวเจ้า ดอกกาวหรือดอกค้ำฟ้า ถ้าแม่มันจะเข้ามันจะปุ๊ดก็ โอ้โห ติดปลาซิวในตั๋ว ดีเหลือไปได้ไง เจ้า นี่เจ้า มาถึงผลสรุปของหญิงหนึ่งวันนี้เนาะเจ้าเนาะ นี่ ปลานิลสามตั๋ว แล้วก็ปลา อันเนี้ย มันยี่สกว่านวลจันทร์บ่ น่าจะเป๋นนวลจันทร์เนาะ เนี่ย หน้ามันเป๋นแบบเนี้ย เนี่ยเจ้า แล้วก็ปลานิลเนาะ ปลานิลก็ไส้โอเคอยู่ เดี๋ยวขังไว้นี่ก่อนเจ้า อันนี้เป๋นพวกป๋าน้อย ป๋าสร้อย และป๋าแก้ว เดี๋ยวก็ใส่ป๋าแก้วออกเนาะเจ้าเนาะ เจ้า สรุปผลงานวันนี้ปอได้ม่วนได้หมานอยู่เจ้า ปอได้หายคิดถึงอยู่เนาะ กับหมายแม่น้ำมะ พยายามไปเก็บบรรยากาศหื้อดูบ่อยๆ นะเจ้าเนาะ เจ้า สำหรับคลิปนี้ถ้าใผชอบอย่าลืมกดไลก์ กดติดตามหื้อหญิงหนึ่งตวยเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตวยเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า เดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า